อกอีแป้นจะแตก อยู่ดีๆก็มีจู๋งอก จนสาวจีนกลุ้มจิตคิดไม่ออก Xiao Zhou เป็นสาวชาวจีนยุคใหม่ที่ต้องถูกกดดันด้วยความไม่มั่นใจในตัวเอง นับตั้งแต่เธออายุได้แค่ 13 ปี เพราะว่าเธอดูแมนมากไปนิดนึง ทั้งที่ตอนเป็นเด็กๆ เธอก็ดูเหมือนกับเด็กหญิงคนอื่นทุกอย่างนะ ทว่าพอเธออายุครบ 13 ปุ๊บ เสียงของเธอก็เริ่มต่ำลงปั๊บ แล้วขนก็เริ่มงอกออกมาทั่วร่างกาย สุดท้ายลูกกระเดือกก็ยังจะปูดออกมาเยาะเย้ยซะงั้น แล้วเธอก็ยังมีท่าทางคล้ายกับเด็กชายวัยรุ่นได้ โดยไม่ต้องพยายามอีกด้วย เพราะว่าเธอมีอวัยวะเพศชายงอกออกมายาว 3 เซนติเมตร ไม่ว่าจะยังไง เธอก็ได้แต่งงาน ด้วยความที่เธออยากจะมีลูก เธอก็เลยไปโรงพยาบาลเพื่อปรึกษาแพทย์ แล้วก็พบสาเหตุที่ทำให้เธอมีความอุดมสมบูรณ์ด้านลักษณะทางเพศ ซึ่งก็คือ คุณพ่อคุณแม่ของเธอให้เอนโดรเจนกับเธอมากเกินไป ร่างกายของเธอก็เลยสามารถที่จะพัฒนาลักษณะเพศชายในบางส่วน ตอนนี้เธอได้พยายามที่จะรักษาด้วยฮอร์โมน เพื่อกำจัดส่วนที่ไม่พึงประสงค์ คิดออกเนาะว่าส่วนไหน